ตื่นเช้ามาก็ไปทำงานอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้อ้อมจะมาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ daycare นะคะ หรือเกี่ยวกับโรงเรียนอนุบาลในฟินแลนด์ ว่าอย่างน้อยคุณควรมีสิ่งใดติดกระเป๋าเป้น้องๆไปบ้างนะคะ ในวันที่ฝากเลี้ยง คุณพ่อคุณแม่บางท่านอาจจะทราบแล้วนะคะ แต่บางท่านอาจจะยังไม่ทราบค่ะ เนื่องจากบางทีพ่อแม่บางคนนะคะ ลืมเช็คกระเป๋าลูกค่ะ ในแต่ละวัน ข้อหนึ่งเลยนะคะก็คือเสื้อผ้า outdoor ค่ะ และอุปกรณ์ต่างๆนะคะสำหรับเล่นข้างนอกค่ะ ตามสภาพอากาศ ดังนั้นเสื้อผ้าของน้องๆนะคะ จะต้องเหมาะสมกับสภาพอากาศอย่างเช่น ถ้าหน้านี้แล้วก็จะเป็นพวกรองเท้าบูทนะคะ ชุดกันฝนและหมวก รวมทั้งครีมกันแดด และแว่นตากันแดดด้วยค่ะ แม้ว่าหน้านี้จะเป็นหน้าร้อนนะคะ แต่ควรมีเสื้อกันหนาวไปให้ลูกด้วยค่ะ เพราะว่าหากวันใดที่อากาศเปลี่ยนแปลง อย่างน้อยก็มีเสื้อกันหนาวเอาไว้ให้ลูก หรือว่าเสื้อแขนยาวนะคะสำหรับเด็กไว้ใส่ ยามออกไปเล่นข้างนอกค่ะ บางโรงเรียนอาจจะมีให้ยืม แต่ว่าบางทีก็หาไซส์สำหรับเด็กยากค่ะ ข้อ2นะคะ เสื้อผ้าสับเปลี่ยนสำหรับข้างในค่ะ อย่างน้อย1ชุดในเป้นะคะ ต้องเจอที่นี้นะคะเราสอนให้น้องๆทานข้าวเองค่ะ เด็กๆราว 6-7 เดือนนะคะ น้องเริ่มหัดใช้ช้อนแล้วก็หยิบอาหารเข้าปากได้แล้ว ถึงแม้จะมีผ้ากันเปื้อน แต่อาจทำให้เลอะได้เหมือนกันค่ะ ข้อ3นะคะรองเท้าสำหรับใส่ข้างในหรือว่าโต๊ะสูนะคะ เนื่องจากบางทีพื้นข้างในห้องเย็นค่ะ และบางทีน้องๆก็วิ่งเล่นกัน อาจจะทำให้ลื่นนะคะ จึงควรมีรองเท้าสำหรับใส่ข้างใน บางทีน้องๆก็เข้าไปล้างมือเองหลังจากทานข้าวเสร็จ และบางทีนะคะ น้องๆก็สลัดมือที่เปียกน้ำลงพื้นน้องๆบางคนที่ไม่มีรองเท้าสำหรับใส่ข้างในก็อาจจะเดินไปเหยียบ ซึ่งถ้าเกิดว่าถุงเท้าเปียกเนี่ยแน่นอนน้องคงไม่ชอบค่ะ ข้อ4เนี่ยสำคัญมากเลยค่ะแพมเพิร์สสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่ยังต้องใช้แพมเพิร์สให้คุณพ่อคุณแม่เช็คดูนะคะ แต่บางทีคุณครูก็บอกเองค่ะ ถ้าเกิดว่ายังเหลือน้อยอยู่ ให้คุณนำมาเพิ่ม ข้อ5ค่ะ ตุ๊กตาไว้เป็นเพื่อนนอน หรือว่า unikaveri บางทีนะคะน้องๆบางคนอาจนอนยากค่ะ การมีตุ๊กตาไว้ก่อนจะทำให้เขารู้สึกอบอุ่นนะคะ แล้วก็นอนหลับได้ง่ายค่ะ ข้อ6นะคะ จุกนมหลอกค่ะ หรือว่าตุ๊ดติเนี่ยสำคัญมากค่ะ น้องๆบางคนนะคะ เวลาที่เขางอแงค่ะ ก่อนนอนเนี่ยเขาได้จุกนมหลอกเนี่ย และก็นอนหลับสนิทค่ะ ข้อ7นะคะ รูปของผู้ปกครองค่ะ ควรนำใส่กระเป๋าลูกไปด้วยนะคะ หากวันใดที่น้องคิดถึง เขาก็จะชวนพี่ๆไปเอารูปมากอดค่ะ น้องจะได้รู้สึกดี อบอุ่นเหมือนมีพ่อแม่อยู่ข้างๆค่ะ ข้อ8นะคะ น้องๆที่มีผมยาวค่ะ ควรเอาหวีใส่กระเป๋าเป้ไปให้น้องด้วยนะคะ และก็ยางรัดผมด้วยจ้ะ เพราะว่าเวลาที่น้องตื่นนอนมาเนี่ย พี่ๆก็จะได้หวีผมให้เขาค่ะ ที่นี่นะคะ ของส่วนตัวของใครก็ของใครค่ะ ไม่สามารถหยิบยืมกันได้นะคะ เนื่องจากว่าถ้าเด็กคนนึงมีเหาเนี่ยก็จะติดกันทั้งโรงเรียนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นจึงไม่สามารถยืมข้าวของกันได้ค่ะ และที่ฟินแลนด์เนี่ยก็เข้มงวดเรื่อง hygiene มากๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ ข้าวของเครื่องใช้ของเด็กทุกอย่าง จะต้องติดสติกเกอร์ชื่อให้ชัดเจนนะคะว่าเป็นของใคร เพราะข้าวของของน้องบางอย่างก็หน้าตาคล้ายกันค่ะ อย่างเช่นเสื้อผ้าถุงมือนะคะ เพื่อที่ข้าวของของน้องจะได้ไม่ต้องสับเปลี่ยนไปเด็กบ้านอื่นค่ะ ถ้าข้าวของหายเนี่ย ตามหากันให้วุ่นเลยเชียว เวลาที่ไปรับลูกๆนะคะ ควรคุยกับคุณครูนิดนึงนะคะ ว่าแต่ละวันของน้องอ่ะเป็นยังไงบ้างขาดเหลืออะไรหรือเปล่า แค่นี้ละจ้ะ และอ้อมก็อยากจะสร้างความมั่นใจให้ผู้ปกครองนะคะท่านที่อาศัยอยู่ในประเทศฟินแลนด์ ที่ฟินแลนด์นะคะ เด็กแต่ละคนจะได้รับการปฏิบัติที่เท่าเทียมกันค่ะ ไม่มีการเลือกปฏิบัติ เช่นรูปลักษณ์ หน้าตา เชื้อชาติ ในโรงเรียนอนุบาลที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ หากลูกคุณไม่ใช่สัญชาติฟินแลนด์หรือว่าพูดภาษาฟินแลนด์ไม่ได้ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ทีมงานบุคลากรทุกคนปฏิบัติงานอย่างมืออาชีพค่ะ พวกเขาได้รับการฝึกอบรมมาอย่างดีค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่มีความข้องใจในสิ่งใด เกี่ยวกับลูกๆ หรือการดูแลให้รีบติดต่อพูดคุยกับคุณครูได้ทันทีนะคะ ที่อ้อมนำเรื่องนี้มาแบ่งปัน เพราะตัวอ้อมเองก็เคยมีลูกค่ะ อ้อมก็ฟังภาษาฟินนิชไม่ออก พูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง อ้อมก็เลยสื่อสารไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่ตอนนี้อ้อมพอฟังภาษาฟินนิชแล้วก็สื่อสารได้บ้าง อ้อมก็เลยอยากนำมาแบ่งปันค่ะ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ค่ะ และอ้อมก็อยากแนะนำนะคะ ให้พูดภาษาไทยกับลูกเยอะๆนะคะที่บ้าน ไม่ต้องห่วงว่าลูกจะพูดภาษาฟินนิชไม่ได้ เพราะที่โรงเรียนเนี่ยเราก็จะคุยกันแต่เฉพาะภาษาฟินนิชนะคะ เว้นเสียแต่ว่าจะเป็นโรงเรียนอนุบาลนานาชาติค่ะ อย่างเช่น โรงเรียนอนุบาลภาษาสวีดิช โรงเรียนอนุบาลภาษาอังกฤษ โรงเรียนอนุบาลภาษารัสเซียเป็นต้นค่ะ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่อาศัยอยู่ในประเทศฟินแลนด์นะคะ และกิจกรรมที่เห็นนี้ก็เป็นกิจกรรมหลังเลิกงานของอ้อมค่ะ ถ้าวันไหนที่ไม่ได้ไปเก็บเห็ดก็หาโน่นหานี่ทำประจำเลยค่ะ อยู่ไม่เป็นที่ค่ะ บางทีสามีของอ้อมก็แซวนะคะ ว่านั่งอยู่เฉยๆบ้างกับเขาได้ไหม
มาใกล้ๆนี่มา เดี๋ยวจะถอดแบตออก
อ้อมก็เลยบอกสามีว่าเนื้อที่หน้าบ้านเธอตั้ง1,000 ไร่ทำยังไงก็ไม่เสร็จสักที